มาค่ะทุกคนเรามาชิมกันเถอะ ได้ดูวิธีการทำไปแล้วแบบคร่าวๆนะคะ แล้วก็ที่เห็นสวยๆแบบนี้สีสวยๆนะคะ ก็บีใส่พริกแกงลงไปด้วยนะทุกคน ใส่ไปประมาณ 3 ช้อนนะคะ3ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เอาไปรวมๆกันเนาะ นั่นนะคะ สีมันก็เลยจะออกมาสวยแบบนี้ คือสวยมากๆเลย รสชาติก็ดีเยี่ยม อันนี้เป็นครั้งแรกนะที่บีทำน้ำขนมจีนเป็นน้ำยากะทินะคะ มาเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่า บีลืมตัดไอ้นี่ตัด ขนมจีนมันก็จะเส้นยาวนิดนึง โอ้ยยั่วๆเลยจ้า ขนมจีนไม่บอกก็รู้กินเมื่อไหร่ก็อร่อย คือเนื้อปลาฟูมากทุกคนฟูสุด แล้วบีก็มีนี่นะคะ อย่างที่เห็นเลย กินไก่นี่อร่อยมากขนมจีน ใส่ไปเลยจ้า บางคนอาจจะตัดก็ได้นะทุกคน ลูกชิ้นปลานะจ๊ะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมงครึ่งนะทุกคน ยังไม่ครึ่งดีค่ะบ่าย 3 โมง 20บียังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยก็มัวทำเนี่ยค่ะ ทำก็เกือบ บีเริ่มลงมือทำประมาณบ่ายโมงกว่าๆทุกคนกว่าจะได้กิน น่าสงสาร แต่คือแบบคุ้มมากคุ้มบีก็เปิดตามปอกแป๊ก อันนี้ไม่ใช่เบียร์นะคะ น้ำผลไม้ <coughs> บีก็เปิดดูในเน็ตนะคะ ใน Google เขียนเข้าไปว่าน้ำยากะทิก็ขึ้นมาเลยจ้าเลือกเอาเลย อร่อย เนื้อปลาดีมาก เบนไม่ได้ใส่พวกแบบว่า ปลากระป๋องหรือว่าปลาทูน่าอะไรอย่างงี้เพิ่มเลยนะคะ คือเนื้อปลาตัวหนึ่งเอาอยู่ แล้วมันก็ฟูมาก ไม่ขาว ดีค่ะ มาทุกคน ตลกตัวเองอะคือดูตามเน็ตไปเรื่อยๆอย่างนี้เนาะก็จะแบบว่าคนนู้นอัพนู่นคนนี้อัพนี่ก็คืออาหารทั้งนั้นเลยทุกคนพอเราทำเสร็จปุ๊บก็นั่งดูไปเรื่อยๆยังหิวตามเขาอยากคืออยากจะเปลี่ยนเมนูไงคืออย่างเห็น อย่างกินขนมจีนแบบนี้ใช่ไหมถ้าสมมติว่าใครอัพปุ๊บเป็นแบบว่า เป็นคล้ายๆแบบว่ากุ้งแช่น้ำปลาอะไรเงี้ยก็อยากจะกินกับเขา คนเราเนาะ ถ้าอะไรลอยๆแบบนี้มันก็จะเงียบแบบนี้ทุกคน บีใส่ลูกชิ้นไปถุงเลยหมดถุงเลยจ้า หอมมาก กะทิกระป๋องนะคะบีใส่ไปหมดกระป๋องนึงเลย แป๊บเดียวจะหมดแล้วอะ <coughs> ฟินมาก <coughs> ฟินจนไม่รู้จะพูดไง อันนี้ครั้งแรกนะคะ ที่พี่ทำเนาะ เครื่องปรุงคือไม่มีอะไรเลยทุกคน น้ำปลา4ช้อนโต๊ะ บีทำหม้อใหญ่ หม้ออยู่ข้างหลังนะคะ คือหม้อใหญ่เลยนะ น้ำปลา4ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ บีใส่น้ำตาลปี๊บลงไป1/4ของก้อนนะคะ ที่มันเป็นก้อน1/4นะคะนั่นแหละ แล้วก็เติม ผงนัวลงไปนิดนึง ถ้าสมมติว่าใครไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ มีอะไรกัน แล้วก็มีเกลือ2ช้อนชานะคะ เกลือเนาะ มันง่ายกว่าที่คิด <coughs> มันง่ายกว่าที่คิดไว้กับทุกคน ตอนแรกบีนึกว่ากะทิน้ำยา มันจะน้ำยากะทิมันจะยากหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ยากเลยเนาะ คือไม่มีอะไรเลย คือง่ายๆแล้วก็อร่อยมากๆเลย โอเคถ้างั้นบีไปแล้วนะคะ วันนี้บีมาทำปลา Suutari ที่บีให้มา แล้วก็มาทำขนมจีนนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ ไว้เป็นเมนูอะไรนั้นก็รอติดตามนะคะ ช่วงนี้บีก็ holiday อยู่บ้านเท่ากับกักตัวนะคน คือไม่ได้ไปไหนเหมือนกันนะคะ ก็แพ็คของไปเรื่อยๆเนาะ เตรียมย้ายบ้านใหม่นะคะ ไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ทุกคนลองไปทำดูอร่อยมากจริง บีก็คิดว่าเดี๋ยวจะไปเติมอีกนิดนึง ที่เห็นกินไม่หมดก็คือจะไปเติมนะคะ เติมน้ำเพราะว่าบีไม่ชอบกินแบบน้ำแห้งๆเนาะ กินแบบน้ำท่วมๆมาชอบ ไปละ บ๊ายบาย